สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับใครที่พบปัญหานะครับ ตัวทีวีนะครับต่อเสาอากาศบ้านนะครับ จูนช่องไม่เข้า จูนช่องไม่พบทั้งที่ว่าเคยต่อกับทีวีเครื่องอื่นนะครับ ใช้งานได้ตามปกติซื้อมาใหม่แล้วมาติดตั้งอ้าวทำไมจูนช่องไม่เข้าสักช่องเลยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมาเช็คกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเซตค่าอะไรยังไงบ้างนะครับนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการกันเลยละกันนะฮะอย่างแรกวิธีการแรกนะครับ ให้เรามาเช็คนะครับ ประเทศโดยการกด setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองที่รีโมทนี้ก่อนนะครับ หัวข้อนะครับเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ หรือ all setting นะครับ เป็นจุดสามจุดอยู่ล่างสุดเลยนะ พอเมนูหลักขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อทั่วไปหรือ general นะครับผม นะครับอพอหัวข้อย่อยนะครับขึ้นมาให้เราเลือกไปที่ตำแหน่งหรือ location นะครับ ส่วนใหญ่จะถูกเซตไว้ที่บรรทัดที่สองนะครับ คราวนี้ตัวประเทศที่แพร่ภาพหรือ broadcast นะครับ ก็คือปกติเครื่องมันจะถูกเซตค่าเดิมเป็นออสเตรเลียไว้นะครับ เราจัดการเปลี่ยนซะนะครับ มันจะมีประเทศไทยให้เลือกอยู่ด้านล่างนะครับอลองดูกดเลือกเลยนะครับตัวเครื่องมันจะมีบอกว่าหลังทำการเปลี่ยนประเทศนะครับ ช่องที่ค้นหาไว้ในปัจจุบันทั้งหมดจะถูกลบเพื่อค้นหาช่องใหม่ นะครับ โปรดไปยังระบบค้นหาช่องอัตโนมัติ คุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะครับ เราก็ยืนยันไปนะครับ กดใช้ นะครับตัวเครื่องจะทำการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ พอตัวเครื่องประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อนะครับช่องนะครับ บางรุ่นอาจจะใช้คำว่าโปรแกรมหรืออะไรเงี้ยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ระบบค้นหาช่องหรือโปรโปรแกรม tuning นะครับผม คราวนี้ระบบค้นหาช่องขึ้นมาให้เราเลือกเมนูย่อยเป็นระบบค้นหาช่องอัตโนมัตินะครับ ถ้าต่อเสาอากาศบ้านนะครับ เลือกการค้นหาเฉพาะดิจิตอลไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครเป็นคอนโดหอพักนะครับ ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับ ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปติ๊กถูกก็ได้ครับ เรากดถัดไปให้ตัวเครื่องค้นหาทั้งดิจิตอลและอนาล็อกนะครับ แต่สำหรับ ตัวเครื่องที่ผม test เนี่ยนะครับ มัน ออกอากาศแต่เฉพาะดิจิตอลผมเลือกตรงนี้ไปเลยนะครับ คราวนี้เราก็รอนะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยครับโหลดเปอร์เซ็นต์จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะคราวนี้พอตัวทีวีค้นหาจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้น นะครับ แค่นี้นะครับก็คือสำหรับการจูนช่องนะครับสำหรับตัว ทีวี LG ที่เป็นเว็บ โอ เอส นะครับ ก็ปกติส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ หรือใครพบปัญหาลองทำแบบนี้ดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติจูนยังไม่ได้อีกเนี่ย อาจจะต้องลองปรึกษาทางพวกศูนย์บริการเขาดูนะครับ ว่าว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากทีวีไหมหรือเกิดจากสัญญาณหรือเกิดจากอะไรกันแน่นะครับยังไงก็นะครับลองกันทำกันดูก่อนแล้วกันนะครับยังไงสำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ยังไงก็ฝากช่อง oat amma ไปด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ